สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี
ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ เย้สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เย้สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ขอให้มีการงานรุ่งเรืองสุขภาพที่แข็งแรง
ใช่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆโชคดีเข้ามาเงินทองไหลมาเทมานะคะ ปีนี้ปีต่อไปแล้วก็ปีหน้าๆๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอให้เต็มไปด้วยความรักจากคนรอบตัวค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ